สวัสดีเมื่อเช้า Step Geek ฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step News นะฮะตอนที่ 2 นั่นเองนะฮะวันนี้เสียงสดชื่นนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างฮะฝนตกเปียกฝนกันหรือเปล่านะฮะรับประทานยาแก้หวัดกันด้วยนะฮะอย่าระวังอย่าให้เปียกฝนนะฮะจริงๆก็มีข้อสงสัยเหมือนกันนะฮะว่าทำไมเวลาเปียกฝนแล้วจะเป็นหวัดแต่เวลาเอาน้ำฝักบัวสาดใส่หัวแล้วไม่เป็นหวัดนะฮะใครที่รู้คำตอบนี่ช่วยบอกนดุดมาทีแล้วกันนะฮะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะ ข่าวแรกในวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเปิดตัวมาแล้วนะฮะสำหรับ LG G4 Pro นะต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ทุกคนรอคอยหลังจาก LG G3 นั้นไม่เปรี้ยงตุ้มต้ามเหมือน LG G2 นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นความคาดหวังของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงนะฮะเมื่อ LG G4 เปิด teaser มาได้น่าสนใจมากๆด้วยรูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นั่นเองนะฮะแต่ละคนถามว่าค่า f คืออะไรพี่นะฮะ f คือสอบตกหรือเปล่านะฮะไม่ใช่นะฮะ F คือค่ารูรับแสงนะฮะเขาบอกว่า Samsung Galaxy S6 ของเราเนี่ยนะฮะเพิ่งออกมาใหม่เนี่ย ค่า f อยู่ที่ 1.9 นะฮะแต่หลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปแล้วเนี่ยเห็นว่า S6 นะสามารถถ่ายที่มืดได้ดีมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่า LG G4 นั้นเปิดตัวมาด้วยค่า f ที่น้อยกว่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะฮะ 1.8 เรียกว่าน่าจะรับแสงได้ดีกว่านะฮะซึ่งหลายๆคนนั้นก็คาดหวังเลยฮะว่าจะดีเพราะ LG G3 นี่บอกเลยว่ากล้องหลังค่อนข้างดีมากเลยนะฮะส่วนกล้องหน้าค่อนข้างงกแงกนิดหนึ่งนะฮะจริงๆ LG เนี่ยถ้าที่นดุดเล่นมาแล้วดีที่สุดนะฮะกล้องหน้าดีสุดจะเป็นตัวของ LG View นะฮะ VU นะที่ออกเสียงคนไทยออกเสียงว่า Vu กันนะที่ออกเสียงว่า View นะ LG View 3 เนี่ยกล้องหน้านี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะก็ต้องออกมาดูนะว่า LG G4 จะทำได้ดีขนาดไหนซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 28 เมษายนนี้นั่นเองนะครับ แหม่ เรามาต่อที่ข่าวที่2นะฮะต้องบอกเลยว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ทุกคนนั้นเรียกได้ว่าน่าจะชอบใจและไม่ชอบใจในเวลาเดียวกันฮะเมื่อ Xiaomi ฮะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆฮะและเริ่มขยายตัวก่อพลังนะฮะออกมาเป็น Dragon Ball นะฮะเมื่อเริ่มขยายไปขายในอินเดียทั้งแบบในร้านค้าและออนไลน์เต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ประเทศไทยนั้นไม่สามารถที่จะทำให้ Xiaomi นั้นหันมาสนใจเราได้เลยฮะไม่รู้เราไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจแต่อย่างใดก็ตามแต่นะฮะแต่ที่แน่ๆฮะ Xiaomi นั้นไปถล่มในอินเดียกระจุยกระจายไปหมดแล้วฮะเขาบอกกันว่ายอดขายเนี่ยนะฮะอยู่ที่1ล้านเครื่องเลยนะฮะในช่วง5เดือนที่ผ่านมาซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะฮะสำหรับตัวของอินเดียนะฮะที่ทำเขาเริ่มสนใจนะฮะแล้วก็อยากจะเอา Xiaomi เนี่ยเข้าไปขายให้มากขึ้นนะฮะโดยที่เขาบอกว่าเขามีร้านค้ารองรับนะฮะถึง800ล้านค้าเลยทีเดียวนะสำหรับตัวของร้านค้าทั่วๆไปนะฮะและมีออนไลน์ผ่านทางโอเปอเรเตอร์ของ Airtel อีกต่างหากนะฮะโหต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะสำหรับ Xiaomi ที่จะเข้าไปถล่มในอินเดียในครั้งนี้นะฮะเรียกได้ว่าประเทศไทยได้แต่มองตาปริบๆนะฮะไม่ได้สัมผัสมันอย่างเป็นจริงเป็นจังสักทีฮะหลายๆคนที่ซื้อ Xiaomi มานั้นก็ต้องบอกว่าเพื่อนข้างบ้านนั้นก็ถามว่ามือถืออะไรวะมีแพนด้าเหรอ Xiaomi หมีอะไรหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าต้องทำใจนะฮะของดีนะฮะต้องเก็บเอาไว้นะฮะอย่าให้คนอื่นเขารู้ นะฮะเพราะว่านี่เป็นข้ออ้างนะฮะจริงๆแล้วเขาไม่เข้าไทยไม่สนใจเรานะฮะเอาละฮะเรื่องต่อไปนะต้องบอกว่าเรื่องนี้นั้นไม่ธรรมดาเลยครับเมื่อแอนดี้รูบินฮะจากบริษัท Google ฮะเป็นอดีตนะฮะผู้นำ Google และเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของ Android หลายๆอย่างเนี่ยฮะออกมาเปิดบริษัทของตัวเองที่ชื่อว่า Playground Global ฮะบริษัท Playground Global มาแปลกฮะคราวนี้ไม่ได้ผลิตระบบปฏิบัติการแข่งกับคนอื่นเขานะฮะแต่ว่าไปผลิตสิ่งที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์นั่นเองฮะซึ่งเขาจะใช้กับการสร้างฮาร์ดแวร์เนี่ยแลกกับหุ้นของบริษัทนั้นครับแปลกไหมล่ะปกติทำฮาร์ดแวร์แล้วก็ขายไปใช่ไหมคราวนี้ไม่เอาฮะคราวนี้ทำฮาร์ดแวร์เสร็จปุ๊บให้บริษัทนี้ปุ๊บบอกเลยฉันขอหุ้นบริษัทเธอหน่อยสิประมาณนั้นเลยฮะซึ่งเขาบอกว่ามีบริษัทแนวนี้เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วเช่นบริษัท PCS International นะฮะเป็นต้นนั่นเองนะฮะและด้วยความน่าเชื่อถือของ Andy Rubin ที่ยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะทำให้มีบริษัทยักษ์ใหญ่สนใจทันทีฮะและเริ่มเข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทอย่างเป็นทางการนะฮะโดยที่ตอนนี้มีบริษัทที่เสนอชื่อมาแล้วนะมีบริษัท Red Point Ventures นะฮะแล้วก็บริษัท HP ฮะซึ่งมีการร่วมทุนกว่า 48 ล้านบาทแล้วนั่นเองนะครับ แม่นะฮะเรื่องข่าวต่อมานั้นเป็นข่าวที่ 4 นะฮะไม่ธรรมดาฮะเมื่ออดีตผู้นำดีไซเนอร์ของบริษัท HTC นั้นย้ายมาทำงานที่บริษัท Fitbit เรียบร้อยแล้วฮะซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้อุปกรณ์ wearable ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจมากครับเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาใส่ใจมากขึ้นนะฮะทำให้บริษัทพวก wearable เริ่มมียอดขายที่โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งบริษัท Fitbit เนี่ยก็จะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับบริษัท Apple แล้วก็ Samsung นะฮะซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เขาพยายามจะปรับดีไซน์หรือปรับกลยุทธ์ต่างๆเพื่อออกมาสู้กับ Apple และ Samsung อย่างเต็มตัวนั่นเองนะฮะสำหรับคุณโจนาเบเกอร์นะฮะเรื่องต่อมานะฮะบริษัท Apple ฮะประกาศข่าวดีฮะเรียกได้ว่าพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากจะหยิบเสื้อของพนักงาน Apple มาใส่ทันทีฮะเมื่อทิมคุกฮะไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าการเป็นพนักงาน Apple นั้นมีความอภิสิทธิ์น้อยลงแต่อย่างใดฮะเมื่อเขานั้นประกาศลดราคาฮะให้กับพนักงาน Apple สามารถซื้อ Apple Watch ในราคาเพียง 50% เท่านั้นนะฮะโดยที่จะเริ่มในวันที่ 10 เมษายนนี้หรือประมาณ 2 วันนี้เองนะฮะโดยพนักงานต้องใช้สิทธิ์ซื้อภายใน 90 วันนั่นเองนะฮะโดยที่ ต้องบอกเลยว่าซื้อมาขายนี่ก็ต้องบอกว่ารวยแล้วนะฮะดังนั้นซื้อเถอะฮะอย่าให้เป็นภาระเลยนะฮะซื้อไปขายเลยฮะรวยแน่นอนนะสมมติว่าซื้อมาหมื่นกว่านะหมื่นกว่าครึ่งราคาก็ 5,000 กว่าบาทก็เรียกว่าโอ้สบายแล้วนะฮะเรื่องสุดท้ายในวันนี้ฮะเปิดตัวอุปกรณ์ Roku 3 ฮะ Streaming Box ตัวใหม่ล่าสุดฮะต้องบอกว่าทีเด็ดของมันนั้นไม่ใช่ความเร็วหรือว่าเป็น Android ที่แบบเร็วพูดป้าดอะไรแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเป็น Streaming Box ที่มีรีโมทที่พิเศษมากๆฮะรีโมทของเขาเนี่ยสามารถใช้ voice search ได้นะฮะและสามารถที่จะต่อหูฟังได้ฮะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะใครที่อยากได้นะอาจจะต้องสั่งซื้อจากเว็บเมืองนอกต่างๆนะเพราะเมืองไทยไม่มีขายนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีหนังให้ดูมากมายฮะเป็นสตรีมมิ่งก็คือต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นทั้งหมดนะฮะโหต้องบอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมากโดยเฉพาะรีโมทของเขาที่สามารถที่จะเสียบหูฟังแล้วฟังได้นึกภาพนะฮะคุณกำลังดูหนังโปรดของคุณอยู่แล้วมีคนเรียกคุณคุณต่อหูฟังแล้วเดินไปที่ไหนก็ยังไม่รบกวนคนอื่นได้และสามารถดูหนังที่คุณชื่นชอบได้สบายนอกจากนั้นนะฮะยังมีช่องใส่ micro SD card ทำให้คุณใส่หนังที่มีอรรถรสส่วนตัวของคุณได้อีกด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่า Roku 3 นี้ก็เป็นหนึ่งใน gadget ในเวลานี้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอันเช่นกันนะฮะเรียกว่าถ้าณดุจมีโอกาสที่จะซื้อมาใช้ก็คงจะซื้อมาใช้อย่างแน่นอนนะฮะ เป็นอย่างไรบ้างฮะสำหรับ Step News ตอนที่2นะฮะในวันนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารมากมายก่ายกองนะฮะเยอะแยะเต็มไปหมดมีทุกวันนะฮะก็สามารถกดสมัครรับข้อมูลได้นะฮะกับทาง Step Geek นะฮะเพื่อเพิ่มยอด Subscribe ให้กับเราด้วยนะฮะอันนั้นจะเป็นการตอบแทนเราทางอ้อมนั่นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะพวกคุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนและติดตามข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีอัปเดตเทรนด์และเป็นคน IT ไปด้วยกันกับ Step Geek และนี่คือรายการ Step News นะฮะตอนที่2นั่นเองฮะขอบคุณที่ติดตามมาฮะอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลด้วยนะครับสวัสดีฮะ